มันมาจากจิตวิญญาณ ต้องทำอย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็ออกมาปุ๊บมันก็คนมันก็มีไอเดียมาได้ แล้วก็ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทำด้วยใจรักมันก็นั่นใช่ไหม คือเหมือนทำงานด้วยใจอะถ้าคนทำงานไม่ได้ใจมันก็ ทำแล้วมันไม่ได้ดีอะนะ
อ่า
หรือถ้าเรามีใจรักงานด้านไหนทำแล้วตรงไปตรงมา ผลงานก็เป็นที่ประจักษ์คนก็รู้เองไม่ต้องไปบอกนะ เขาก็เชื่อถือทำไม่ดีใครก็ไม่เชื่อถือ
อ่า